พอย่างเข้าสู่หน้าหนาวกิจกรรมที่นึกถึงก็คือกิจกรรมรอบกองไฟหรือที่เรียกว่าผิงไฟนั่นเองนะครับ แต่การผิงไฟส่วนมากก็จะมีการทำอาหารไปด้วยก็คือประเภทพวกปิ้งย่างต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด็กๆก็ชอบเช่นเดียวกัน อากาศก็ยิ่งหนาวก็ยิ่งต้องอยู่ใกล้ๆเตาไฟ และถ้าถามว่ากิจกรรมรอบกองไฟหรือการผิงไฟนั้น จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับอาหาร ที่พอนึกออกมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเยอะนะครับที่นึกออกนะครับ อย่างเช่น ข้าวจี่ ข้าวหลาม ปลาเผา กุ้งเผา จี่หอย ปลาหมึกย่าง มันเผา เม็ดมะขามคั่ว ลูกชิ้นปิ้ง บาร์บีคิว หม่าล่า เนื้อย่าง แจ่วฮ้อน จิ้มจุ่ม ไข่ปิ้ง ย่างไส้ ไก่อบฟาง ไก่ใต้น้ำ กล้วยปิ้ง ข้าวโพดเผา หมูหัน คอหมูย่าง มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่สาธยายไม่หมด ที่สำคัญนะครับ กิจกรรมรอบกองไฟหรือผิงไฟนี้นะครับทำให้ครอบครัวอบอุ่น อบอุ่นในที่นี้ไม่เกี่ยวกับไฟนะครับ ความหมายก็คือครอบครัวได้มานั่งล้อมวงพูดจาพูดคุยกันนะครับ จึงถือเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์
ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะครับ